ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่ผมแอดมินยุทธนะครับหลายท่านคงจะออกไปใช้สิทธิ์กันตาม สิทธิ์ของตัวเองนะครับวันนี้ยุทธพงศ์เองว่าจะไม่ลงแต่ว่ามีคลิปมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับมีราคามาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับจากพี่ๆของเรานะครับที่นำมาแจ้งมาแต่เช้าเลยวันนี้นะครับ มีเรื่องเล่าอีกหนึ่งเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับเมื่อวานได้ยินข่าวนะครับที่ประเทศจีนนะครับมีหนุ่มหนึ่งท่านนะครับฉายาเขาเขาชื่อ ชินบานะฉายาราชานักไลฟ์นะครับเขาได้ทำการไลฟ์สดขายผลไม้ทุเรียนของเมืองไทยนะครับสะเทือนทั้งวงการนะครับเมื่อวานขายไป หนึ่งจุดหก ล้านลูกนะครับวันเดียวนะ หนึ่งจุดหก ล้านลูกก็รายได้รวมๆก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับทำเอาทุเรียนไทยเนี่ยที่ประเทศจีนขาดตลาดนะครับส่งผลให้ราคาพุ่งนะครับตามข่าวที่มีมาเมื่อวานนี้แอดมินเองก็ได้นำมาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับมีนักไลฟ์คนหนึ่ง ที่ประเทศจีนนะไลฟ์สดขายหนึ่งวัน หนึ่งจุดหก ล้านลูกก็ประมาณหนึ่งล้านหกแสนลูกนะครับ โอ้โหก็ไม่ธรรมดาครับรายได้ก็มหาศาลนะครับนี่คือข่าวข่าวทุเรียนที่ไปอยู่ที่จีนตอนนี้ราคาพุ่งนะครับแล้วก็ขาดตลาดด้วยว่าอย่างนั้นนะครับผมนำมาเล่าให้ฟัง วันนี้ราคาที่เมืองไทยก็ สูงเช่นเดียวกันนะครับเป็นแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแอดมินนะครับผมจะทำ ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าเริ่มที่ชะนีก่อนแล้วกันวันนี้ เอ บี หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ ซี หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ ดี หนึ่งร้อยนะครับส่วนพวงมณี เอ บี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ อ่า ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ ดี หนึ่งร้อยห้านะครับนวลทองจันทร์หนึ่ง เอ บี หนึ่งร้อยหกสิบครับ ซี หนึ่งร้อยก้านยาววันนี้นะครับ เอ บี หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเลยทีเดียวนะครับ ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดี หนึ่งร้อยนะครับส่วนกระดุมวันนี้ เอ บี หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ ซี หนึ่งร้อยสิบ ดี หนึ่งร้อยนะครับส่วนหมอนทองวันนี้นะครับเห็นหลายพื้นที่นะครับหมอนทอง เอ บี สองร้อยถึงสองร้อยสิบนะครับ อ่า ซี หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ ดี หนึ่งร้อยสี่สิบครับ เอ บี ซี วันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าถึงสองร้อยนะครับไหลลงติดป้ายชัดเจนขึ้นป้ายหลาเลยสองร้อยบวกนะครับวันนี้ เอ บี และ เอ บี ซี ครับยินดีกับพี่น้องชาวสวนแล้วก็ยินดีกับทุเรียนไทยนะครับที่ส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของประเทศด้วยคุณภาพของแบรนด์และคุณภาพของทุเรียนไทยยังคงยืนหนึ่งระดับโลกนะครับส่วนที่เวียดนามได้ยินข่าวว่าราคาลงนะก็เดี๋ยว ดูกันอีกทีนะครับเห็น หลาย ข่าวก็บอกว่าราคาลงนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับขอบคุณยินดีกับทุเรียนไทยนะครับวันนี้ผมเองมาสั้นๆนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องค้าขายร่ำรวยนะครับผมอย่าเจ็บอย่าจนแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสู้กันต่อไปนะครับบางครั้งอาจจะมีอุปสรรคแต่อุปสรรคไม่สามารถทำอะไรได้ครับค้าขายร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนครับลาไปก่อนสวัสดีครับ